เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่โกดัง 3 นะคะ รถก็จะแออัดไปประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าจ๊ะจ๋าก็จะรีวิวให้ชมนะคะ กับรถเข้าใหม่สำหรับ Toyota Fortuner นะคะ กับรถครอบครัวที่หลายคนที่กำลังตามหานะคะ แล้วอยากได้รถคัดเกรดนะคะพรีเมียมนะคะ ใครตามหาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ คันนี้นะคะฉายาพี่คุกกี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้รถเดิมๆ สภาพสวยตรงปกนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้แนะนำดูคันนี้ค่ะ คันนี้มาในเครื่อง 2.8 ตัว V ขับ 2 นะคะ ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 899,000 บาท สภาพรถเดิมตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ รับประกันโครงสร้างและ warranty รถแออัดมาก ตัวเลือกเยอะมากนะคะท่านผู้ชมอยากได้สีไหนคอมเมนต์เข้ามา มีอยู่ 3 สีให้เลือกนะคะ มีสีขาว สีดำ และสีเทาดำ ส่วนสีบรอนซ์เงินยังไม่มีเข้ามานะคะ ช่วงนี้ใครเห็นคันนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามไว้เลยค่ะ มาดูความสวยความเดิมค่ะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องตาไฟนะคะ ไฟแท้ไฟแท้ไฟเดิมแน่นอน ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็เคปฝากระโปรงเนี่ยลักษณะเรียบเนียนสวยสมบูรณ์แบบ แล้วก็ถ้าลูกค้าอยากมาชมรถตัวจริงนะคะ นัดมาดูได้ที่ถนนเสรีไทย ซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี มาเอาตัวรถเดิมๆสวยๆไปไว้ใช้ นี่คือรถสภาพเพิ่งเข้านะคะ สภาพแรกเข้าแต่ว่าเป็นรถที่พร้อมขับแล้วนะคะ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือซื้อสด รับรถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ส่วนคันนี้เนี่ยยังไม่ติดจองนะคะท่านผู้ชม ยังไม่ติดจองนะคะ เหลี่ยมสันเคปรถรายละเอียดโครงสร้างเดิมหมดแน่นอนค่ะนะคะ รถไม่มีตีลังกาม้วนหน้าม้วนหลังมาแน่นอน ดูจากแกบด้านข้างนะคะเนี่ยแกบข้างแกบแท้แกบเดิมนะ คิ้วตรงด้านล่างสีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่ครบนะคะ ลูกค้านะไม่มีการแปลงมา ส่วนล้อแม็กเนี่ยนะคะเป็นล้อแม็ก standard ของโรงงานเลยนะคะ ซึ่งล้อแม็ก4ล้อเนี่ยจะไม่มีรอยเบียดนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นแม็กที่สมบูรณ์แบบมาก ถ้าใครที่ชอบสีดำนะคะ เครื่อง 2.8 ขับ 2 นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็จะนำเสนอคันนี้ให้ชม ยางเนี่ยนะคะ ปี 2024 แล้วนะคะ เป็นยางสัปดาห์ที่ 9 นะคะของปี 24 นะเพราะยางนี่เพิ่งเปลี่ยนมาของยี่ห้อดันลอปด้วยนะคะเนี่ยดูความสวยความเดิมนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกมองข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของบันไดทางขึ้นนะคะ บันไดทางขึ้นหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Smart Entry นะคะ สภาพเดิมแล้วก็โลโก้ Toyota นะคะ เป็นบานแท้บานเดิมฟิล์มเนี่ยติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวรถสมบูรณ์แบบมากเป็นรถที่พร้อมใช้นะคะ ตัวเลือกเราเยอะนะคะ ลูกค้าใครชอบสีดำนะคะ คอมเมนต์เข้ามาได้เลย ทักทายกันเข้ามาได้เลยนะสภาพตัวรถสวยๆเดิมๆแก็บด้านข้างเดิมนะคะ ไฟท้าย LED นะคะ ด้านท้าย ไฟท้ายนี่ก็เป็นของแท้ของเดิมนะคะ ดูรายละเอียดด้านข้างกันได้เลย ตัวรถสวยนะคะ ตัวรถสวยมากนะคะ สวยจริงๆ เพราะว่าเราจะคัดรถมาให้ลูกค้านะคะ ถ้ารถมันชนหนักพลิกคว่ำมาเราจะไม่เอาเข้ามา ดูแคสซี่นะคะ แคสซี่เป็นแคสซี่แท้แคสซี่เดิมนะคะ นี่ สภาพแคสซีแท้แคสซีเดิมนะคะ เลขตัวถังสภาพเดิมสภาพสวย ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ ลูกค้าเข้ามาชมรถตัวจริงกับจ๊ะจ๋าได้เลย ดูจากรายละเอียดตัวดอกยางนะคะเนี่ยล้อแม็กฝั่งขวาด้านหลังนะ สภาพเดิมสภาพสวยนะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลย บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ สนใจติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมคุยกับน้องจ๊ะจ๋าโดยตรงได้เลยนะคะ ดูแลเคสเองทุกเคสค่ะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แบบง่ายดายเลยนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยากได้ 2.8 นะคะนี่น้องอาจ๋าจะอยู่โกดัง 3 นะคะ ซึ่งรถเนี่ยจอดแน่นเป็นหมดเลยนะคะ ช่วงนี้เติมรถเข้าแบบสุดๆ จุกๆเลยนะคะ ลูกค้า ถ้าใครมาชมตัวรถนะคะ บอกเลยมีตัวเลือกเยอะแน่นอนนะคะ มาดูนะคะในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังก็เป็นของแท้ที่ติดมากับตัวรถนะคะ ไฟเบรกดวงตาที่ 3 นะคะ สภาพสมบูรณ์แบบนะ กระจกไล่ฝ้าด้านหลังเช่นกันนะคะ มาดูฝาท้ายไฟด้านท้ายกัน ตัวน็อตจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ คันนี้สวยงามสะอาดนะคะ นี่สภาพเดิมๆ เฮดรูมสะอาดสะอ้าน ตัวรถใหม่กริบเนียนสภาพดูไม่ช้ำนะคะ อันนี้คือให้ดูชัดๆเลยนะคะ FC นะ แต่จ๊ะจ๋าแนะนำนะคะ ดูรถเนี่ยนะคะ แนะนำให้มาดูด้วยตัวเองจะได้เห็นความสวยความเดิมตัวน็อตนะคะ ว่าเก็บรายละเอียดยังไงนะคะ หรือว่ารถเดิมไม่เดิมนะคะ อยากให้มาดูตัวจริง แต่ลูกค้าจ๋าส่วนใหญ่ก็ไม่สะดวกเดินทางมาให้อาจารย์ไปส่งรถที่บ้านนะคะ ก็มีนะคะ ที่ลูกค้าสะดวกเลยน้องอาจารย์ยินดีทำตามโจทย์ลูกค้าแน่นอน เนี่ยน็อตไฟท้ายน็อตฝาท้ายเนี่ยไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ ลูกค้าน็อตฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดนี่แล้วก็ตัวท่อเก็บสายไฟนะคะ รายละเอียดตัวรถสมบูรณ์แบบมากๆนะคะนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะรอยเม็ดอาร์คเบ้าโช้คกระบอกโช้คเดิมๆสวยหมดทุกตำแหน่งเลยนะคะ น้องก็จะเอามาให้ชมตัวรถสวยๆเดิมๆนะนี่เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในนะคะ ตรงห้องผู้โดยสารแถวกลาง แล้วก็ห้องผู้โดยสารคนขับนะคะ สภาพเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันค่ะนะคะเดี๋ยวก่อนเข้าไปดูภายในดูแคสซีฝั่งซ้ายก่อนนิดนึงเนาะนี่แคสซีฝั่งซ้ายนะมืดไหมคะท่านผู้ชมถ้ามืดต้องขออภัยนะคะนี่ล้อแม็กภาพสวยสภาพเดิมนะคะ ตัวรถตรงปกแน่นอนนะคะ ถ้ามาดูรถตัวจริงรถตรงปกแน่นอนจ้ะนะคะมาดูภายในเบาะภายในคือสวยมากนี่คือสภาพรถภายในที่ไม่ช้ำนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยชำรุดนะคะ การใช้งานการสัมผัสนะคะ หรือว่าแก้มเบาะนะคะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยไม่มีชำรุดแน่นอนนะเป็นเบาะสีน้ำตาลซึ่งเป็นของ standard ของรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะสำหรับ Fortuner 2.8V ปี 2019 นะคะมาดูนะคะในส่วนของตัวคานเสาบี้นะคะ ตรงที่ลูกค้าอยากรู้นะคะ ว่ารถเดิมไม่เดิมนะนี่ดูได้เลยน็อตทุกตัวไม่มีแกะไม่มีถอดนะ สภาพเดิมๆสวยๆท่อเก็บสายไฟรายละเอียดตัวรถเดิมนะคะน็อตเดิมๆแผงประตูสวยสดใหม่นะคะ แผงประตูสวยสดนะคะ ดูแผงประตูได้เลย ไม่โฟกัสนะโอเคโฟกัสละนี่ แผงประตูดูสวยงามมากนะคะรายละเอียดตัวรถลูกค้ามาดูตัวจริงก็จะเห็นเหมือนที่น้องจ๋ารีวิวเพราะว่าน้องจ๋ารีวิวกล้องสดนะคะท่านผู้ชมน้องจ๋ารีวิวกล้องสดแล้วก็จะไม่มีการ ปรับแสงหรือว่า ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในนะคะของแผงประตูฝั่งขวา ดูความสวยความเดิมนะคะ แล้วก็มาดูรายละเอียดตัวลูกยางขอบประตูนะคะ รอยซีล หรือว่าจะเป็นในส่วนของพวกรายละเอียดนะคะต่างๆตรงนี้นะคือเดิมหมดนะคะท่านผู้ชมนะ เดิมหมดเลยกระจกออโต้ได้4บานนะคะ น็อตคานเสาบีไม่มีแกะไม่มีถอดรายละเอียดรอบคันทุกอย่างเหมือนเดิมทุกครบนะคะท่อเก็บสายไฟ สีแต้มมาร์กยังอยู่ครบนะคะนี่ดูได้เลย ตัวรถสวยสดมากนะคะคันนี้พร้อมใช้นะคะ FC ดูความสวยนะคะถึงตัวเบาะด้านหลังนะคะตัวกระป๋องจิงโจ้ ที่แขวนสัมภาระนะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวชาร์จไฟบ้านรายละเอียดทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะลูกค้านี่ดูได้เลยนะ อ่ะ นี่ความใหม่ของตัวเบาะนะคะนี่สดมากสวยกว้างนะคะนั่งสะดวกสบายค่ะนะคะนั่งสะดวกสบายแต่ถ้าคุณลูกค้ากังวลนะคะยังกลัวในการซื้อรถมือสองนะคะมาที่เพชรยนต์ได้เลยนี่ Smart Entry ให้ถึง2ฝั่งนะคะซ้ายขวาฝั่งคนขับและข้างคนขับเลยนะคะรวมมาถึงนี่แผงประตูนะคะรายละเอียดดูได้เลยสดสวยสมบูรณ์แบบกริบใหม่นะเนียนสวยนี่สภาพเดิมๆสวยๆเลย นะคะคานเสา B คานเสา A นะคะด้านหน้า น็อตไม่มีแกะนะคะรายละเอียดตัวน็อตต่างๆนะคะที่บ่งบอกให้เห็นว่ารถคันนี้เดิมนะคะ เบาะนะคะแก้มเบาะเนี่ยไม่มีขาดไม่มียุ่ยนะคะ ที่ปรับเบาะไฟฟ้าแปดทิศทางใช้งานได้ปกติ ตัวเบาะสมบูรณ์แบบนะคะไม่มีขาดไม่มีลอก นี่สภาพรถเดิมๆสวยๆเลยนะคะ FC นะดูได้เลยอ่ะนี่แผงคอนโซลตรงกลางนะคะคอนโซลเกียร์ที่พักน้ำ นะคะโหมด auto stop กันลื่นไถล eco mode power mode ใช้งานได้ปกตินะคะรุ่นนี้ดูความสดความใหม่นะคะซื้อรถมือ2เกรด A ค่ะคุณภาพนะคะสภาพนี้ต้องสอดคล้องกับตัวเลขไมล์ซึ่งคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ 87,000 กิโลเมตรนะคะ ไมล์อยู่ที่ 87,000 กิโลเมตรนะคะซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่เคยผ่านการกอไมล์นะคะ พวงมาลัยสวยใหม่นะคะนี่ลายไม้สีน้ำตาลพวงมาลัย multifunction paddle shift cruise control มีครบนะคะไมล์แท้ 87,812 กิโลเมตรนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะโหมดมัลติมีเดียหรือว่าจะเป็นในส่วนของ การมองกล้องถอยหลังนะคะนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะอันนี้จ๊ะจ๋าเปิดฝาท้ายไปอยู่นะมันก็เลยแหงนขึ้นไปข้างบนนะคะนี่ ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นนะคะโหมดปรับระดับได้ปกติใช้งานได้ปกติเหมือนเดิม นะคะปรับโหมดรองเท้านะคะ ระบาย ได้หมดเลยค่ะนะคะสภาพสวยๆเดิมช่องแอร์ไม่มีชำรุดแตกหักนะคะ นี่ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมสภาพสวยค่ะ 2.8V ใครสนใจนะคะติดต่อหาน้องจ๋าด่วนเลยเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะว่าสภาพเครื่องยนต์เนี่ยเป็นยังไงนะ เราไปดูเครื่องยนต์กันอยากจะดูหลายคันอยากมีตัวเลือกหลายคันนะคะติดต่อเข้ามาไม่ต้องเกรงใจนะคะน้องก็จ๋ายินดีให้ข้อมูลแล้วก็มีคำตอบให้คุณลูกค้าทุกคำถามแน่นอนนะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลนะคะจ๊ะจ๋าตอบลูกค้าได้แน่นอน ส่วนรถสวยๆเนี่ยนะคะเราอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ตัวเลือกก็เยอะนะคะมาตรฐานคุณภาพก็น่าเชื่อถือได้นะคะมาเอาตัวรถสวยๆคุณภาพแบบนี้ไปไว้ใช้งานนะคะรับรองไม่มีผิดหวัง นะคะลูกค้าคนไหนกังวลนะคะก็ สอบถามเข้ามาได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถเช่าซื้อได้นะคะในตัวรถราคา 899,000 บาทราคานี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะไม่ต้องใช้งบดาวน์ก็สามารถทำได้ค่ะนะคะน้องจ๋าดูแลเคสให้ดูแลเคสเองนะคะต่างจังหวัดเรามีเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปหามีบริการส่งรถสไลด์ให้มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงคอย support ลูกค้า 1 ปีเต็มทั่วประเทศนะคะเอาตัวรถสภาพเดิมๆสวยๆที่ทางบริษัทเรา warranty ให้และบวกกับนะคะภาพและวิดีโอที่น้องจ๋าสื่อสารให้เห็นนะคะสอดคล้องกับตัวคุณภาพรถแน่นอนไมล์ 78,000 เท่านั้นนะคะลูกค้าใครคว้าได้รีบคว้าเลยนะคะกับตัวรถราคา ไมล์หลักหมื่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันค่ะว่าสภาพเครื่องยนต์เป็นยังไง ค่ะมาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ FC นะสภาพเครื่องยนต์เครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะฝาครอบเครื่องเดิมสมบูรณ์แบบไม่มีการแตกไม่มีการหักนะคะไม่มีรอยแก้ไขไม่มีรอยแปลงมาสีรอยแต้มมาร์กนะคะตรงท่อพักน้ำนะคะหรือว่ารายละเอียดตัวคานน็อตเนี่ยให้ดูเลยนะคะว่าถ้าน็อตหรือว่ารูรอยวงกลมต่างๆถ้ามันมีการผิดปกติหรือว่าจะมีในส่วนของ มันไม่เดิมนะคะมีการโป๊สีมาแต้มสีมาหรือการพ่นสีทับมาเราก็สามารถมองด้วยตาเปล่าออกนะคะแต่เราคัดรถเกรด A มาให้แล้วนะคะลูกค้า แต่วันนี้จ๊ะจ๋าก็เอาให้ชมเพิ่มเติมเพื่อเพิ่มความมั่นใจแล้วก็ความสบายใจให้กับลูกค้าตัดสินใจซื้อรถมือสองนะคะคุณภาพเกรด A นะดูเครื่องยนต์นะคะท่อเก็บสายไฟรายละเอียดท่อเก็บสายไฟนะคะสภาพเดิมไม่มีการแปลงไม่มีการดัดเปลี่ยนไม่มีการแปลงสภาพนะคะแบตเตอรี่ลูกโตๆนะคะจ๊ะจ๋าเช็คค่า CCA ให้ใหม่นะคะก่อนที่จะส่งมอบนะ นี่นะคะสภาพเดิมสภาพสวยนะคะนี่รายละเอียดเครื่องยนต์เดิมมากๆนะคะรายละเอียดเครื่องยนต์เดิมมากสภาพสวยสภาพเดิมจริงๆนะคะ นี่นะคะ เครื่องยนต์เดิมๆสภาพสวยสภาพเดิมนะคะเครื่องยนต์นี้แห้งมากแล้วก็สอดคล้องกับไมล์แค่ 78,000 นะคะ FC นะคะสอดคล้องกันมากๆนะคะใครมาก่อนก็มีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะสำหรับรถไมล์น้อยๆขนาดนี้นะคะตัวรถเยอะๆเดิมๆจะเอามาให้ชมนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบที่ไม่มีการตกท้องช้างไม่มีรอยขี้เกลือไม่มีรอยผุนะคะนี่สติกเกอร์มก.คำเตือนนะคะรวมไปถึงรูนี่ต่างๆนะคะ FC สภาพเดิมนะคะ ซีลนี้นะคะ เราจิกเนี่ยมือเลขสัมผัสจิกได้แน่นอน 100%นะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ FC ถ้าใครสนใจรถ7ที่นั่งนะคะ แนว PPV นะคะ Toyota Fortuner นะคะ รุ่นนี้นะ น้องกระจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย 68 โทรหาน้องกระจ๋าได้เบอร์ให้ไว้ด้านล่างนะคะ สงสัยจุดไหนนะคะ ถ้ากังวลกลัวรถไม่เดิมนะคะ เรามี warranty นะคะ ตรวจสอบ 274 รายการก่อนที่จะนำเข้ามาให้ลูกค้า ซึ่งเราตรวจให้ทุกคันนะคะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดเบอร์หาน้องจ๋าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ